รักลูกเนาะ
เออรักมาก เออนายไปทวนดู
อ
ว้ายืเก่งจังเลย
ม
เป็นไงเธอ
เป็นไงทำงี้สิ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แหม่มก็พามารีกับน้องนกมาเข้าครัวกับแม่แหม่มนะ เป็นลูกมือสมุนมือขวาช่วยเชฟแม่แหม่มนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้แม่แหม่มจะเสนอเมนู ต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งภูเขาไฟ
Okay.
วิธีทำเดี๋ยวแม่แหม่มจะทำวิธีทำให้ดูไปพร้อมๆกันว่าทำยังไงขั้นตอนแบบไหนทำยังไงปรุงแบบไหน เรามาเริ่มกันเลยทุกคนว่ามีส่วนผสมมีวัตถุดิบอะไรกันบ้างเนาะมาดูกัน อันนี้คือเล้งของเรานะทุกคนโอ้ยร้อนอ่ะ ก็คือแม่แหม่มล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกแม่แหม่มก็ลวกแล้วก็ล้างพวกคาวกลิ่นคาวออกก่อนนะทุกคนล้างหลายๆน้ำสองน้ำสามน้ำก็ว่ากันไปเนาะอ่ะ
แม่
Okay.
พอเราทำความเสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งนี้แต่กล้องดูนี่ตั้งหม้อนะตั้งหม้อเสร็จเพื่อที่จะมาต้มเล้งของเรานะคะ ให้มันเปื่อยอันดับแรกเลยนะแม่แหม่มจะใส่อันนี้ลงไปนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปสักหน่อยหนึ่งนะทุกคนนี่ลงไปในเครื่องเลยแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นเต๋าแบบนี้เลยอ่ะไม่จะใส่ลงหม้ออย่างนี้นะอ่ะ
Okay.
ใส่ลงไปแล้วนะ ใส่ไปนี้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็น หอมแดงทุบหน่อยๆนะคะจะ 4-5 หัวใส่ลงไปเลย นี่นะคะทุกคน กระเทียม5 หัว ทุบหน่อยนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่วัตถุดิบลงในหม้อนี้แม่แหม่มก็จะใส่คนอสักก้อนหนึ่งนะคะเพื่อความนัวกลมกล่อมนะคะทุกคนใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วแม่แหม่มก็จะใส่เล้งลงไปนะคะ ใส่เล้งลงไปในหม้อเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือแม่แหม่มลวกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะแม่แหม่มจะต้มลงไปใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน ร้อนอ่ะ นี่เทเล้งลงไปเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะอ่ะดูทุกคนนะเราใส่เล้งลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมเล้งเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแม่แหม่มจะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เล้งของเขาเปื่อยนะคะ หลังจากที่เรา ต้มเล้งให้เปื่อยเสร็จแล้วแม่แหม่มจะทำน้ำยำราดเล้งภูเขาไฟนะคะ ว่า
ค่อยๆพูด
น้ำยำเราจะได้อร่อยเผ็ดเลิศนะคะทุกคน มาดูขั้นตอนแรกนะคะทุกคนแม่แหม่มจะให้น้องนุกนะคะ ตำพริกนี่อันนี้คือพริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูสวนเรานี่ ถ้าเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่เยอะนะคะแต่ว่าถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะทุกคนเนาะ เราใส่อันนี้จังหน่อย นี่พอไหมพอแล้วเนาะ เอาตำค่ะตำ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  โอเคทุกคนหลังจากที่ หม้อเล้งของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะนี่ก็1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะแม่แหม่มก็จะนำเล้งเนี่ยเอาไปเรียงจัดจานเสิร์ฟให้ดูสวยงามนะคะ
Okay.
หลังจากนั้นแม่แหม่มก็จะทำ น้ำยำมาดูวิธีทำน้ำยำกันนะทุกคนเล้งของเราก็ได้ที่แล้วนะมา เราจะมาทำน้ำยำกันนะทุกคนนี่พริกของเราพริกขี้หนูสวนตำนะคะนี่แล้วก็เรามาเทใส่ตรงนี้ อันนี้น้องนุกเขาตำแล้วนะคะเนี่ยไม่ให้ต้องละเอียดมากเอาประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะทุกคนขั้นตอนต่อไปน้ำมะนาวนะคะทุกคน น้ำมะนาวเราเทลงไปเลย นี่ นี่เราใส่น้ำมะนาวไปแล้วนะทุกคนนี่น้ำมะนาวเรานะ แม่แหม่มก็จะใส่ผงนัว เพื่อความกลมกล่อมนะคะปริ้งนิดนึงนิดนึงนิดนึง น้ำปลาแล้วนะคะ แม่แหม่มจะใส่สัก ทัพพีนึงนะคะทุกคน นี่นะคนให้เข้ากัน โอเคนะคะทุกคนแม่แหม่มก็จะตักเล้งไปใส่ชามนะคะตกแต่งสวยงามนะคะแล้วก็เราจะเสิร์ฟ
Okay.
ทำกินไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะคะแม่แหม่มก็จะตัก ปิดแก๊สก่อนนะคะทุกคน นะคะ โอเคนะทุกคนแม่แหม่มขอจัดจานเสิร์ฟก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวรอ ชมวิธีเสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคนโอเคทุกคนหน้าตา ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนมาดู ตอนที่เราเทน้ำซุปลงไปนะคะน้ำสต๊อกของเรานะคะโอ้ยราดตรงนี้เลยนุก เหมือนมันเดือดพุดพัดพุดพัดเหมือนภูเขาไฟไหมฟังเสียงทุกคนฟังเสียง นี่เป็นไง นี่เป็นไง ได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงพุดพุดพุดไหม นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน แล้วก็เทราดลงไปเลยทุกคน ปืดปืด นี่ทุกคนดู ช่ำๆนี่ภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิด น่ากินน่ากิน นี่ทุกคน
เสร็จแล้ว
ภูเขาไฟเรานะคะ
Okay.
เล้งภูเขาไฟ หน้าตาเป็นแบบนี้ตากล้องซูมมาดูให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆไปพร้อมๆกันแม่แหม่มจะกินให้ท่านผู้ชมดู ไปพร้อมๆกัน มาลีน้องนุกนะคะจะลุยมา
มา
เริ่มกันเลยทีนี้
ขออนุญาตใช้มือเลยได้ไหมแม่
ใช้มือเลยนะคะ
เอามือเลยเหรอร้อนนะลูก
ใช่ค่ะมันต้องอร่อย
เนาะมันต้องกินมือเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ
เยอะมาก
โอ
เล้งอ่ะมันต้องแบบนี้แหละสะใจดี
้ ดูดีเนื้อเปื่อยเลยอ่ะเห็นไหมเนื้อหลุดออกจากกระดูกเลยอ่ะ
Okay.
เฮ้ย เป็นไงชิม
ลองชิมบ้างฝีมือแม่
ก็เปื่อยอยู่นะชั่วโมงหนึ่งทุกคนเปื่อยดีอยู่นะ
อืมอืม
อืม
เปรี้ยวเผ็ด
เขาอยู่ในกลมกล่อมเนาะ
ใช่ครับ
อร่อยมากเลย
เจ้าของอร่อยไหมนะ
แซ่บเวอร์เลย
เล้ง
ดูวิธีทำที่แม่แหม่มทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ไปทำตามกันสุดยอดเลยอร่อยมากเลยนะ
เนื้อเปื่อย
ไม่รับประกันไม่มีกลิ่นคาว
เนื้อโคตรเปื่อยอ่ะ
ใช่
กระดูกหมูนะ
ไม่ใช่เฉพาะกระดูกหมูทุกคน เอาเป็นแบบกระดูกอ่อนก็ได้นะ
กระดูกอ่อน
ใช่กระดูกอ่อนที่ว่า มันจะมีเนื้อหน่อยมันกรุบกับมันจะอร่อยแล้วแต่คนชอบ เอาแบบซี่โครงกระดูกก็ได้นะคะทุกคนแต่ส่วนตัวแม่แหม่มเอาเป็นซี่โครงอ่อนมานะคะกระดูกอ่อนมา
ดูชิ้นนี้ดิ
จะได้มีเนื้อ
มัน
มีอันนี้มีมันติดด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ
Okay.
แม่มีมันติดด้วย
อันนั้นอร่อย
อันนี้ตรงนี้อร่อยเปรี้ยว
แม่ต้องกินอันนี้แล้วแหละกระดูกมันออกมาแล้ว
เปรี้ยวนิดนึง
<laughs> เออมา
เปรี้ยวจะขึ้นนำแล้วก็เผ็ด
ใช่
ใช่
กลมกล่อม
ตัดรสเผ็ด
น้ำซุปอร่อยอร่อยทุกคน นี่นะ อร่อยมากเลย
อืม
นะ เหลือง เสียงกรึดๆเลยทุกคน เป็นไงมันดี
อร่อยแซ่บครับเต็ม10ให้10คลิปนี้ให้ 10
อร่อยไหม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีทุกคน
คนใหญ่ลองไปทำตามดูก็ได้ครับ รดน้ำไหมลืม คั้นน้ำเมื่อกี้น่ะ อยากกินพวกผักเครื่องเคียงเบื้องอ่ะ
เธอลองกินผักเขียวอ่ะ
ขออนุญาตใช้มือด้วยนะครับ
อร่อยว่ะ
อืม
พร้อมพริก
เป็นไง
แซ่บนะ
ความเผ็ดไม่มีแล้วเพราะพริก
ลงข้างล่างเห็นไหม
ใช่ครับ
อยู่ในน้ำซุปมัน มันดีอร่อยสิท่าเป็นไง
เว้ยมึงหิวอะไรขนาดนั้น ขออนุญาตในเสียงหมาด้วยนะครับ
<laughs>
ดูใกล้ๆ
อย่าไปดุน้อง
นี่ทำไมหอมมันหวานจังเลยแม่
หอมเนาะอร่อย
หวานหอมหวาน
โอเคครับทุกคนผมขออนุญาตแม่ไปแล้วนะว่าเปลี่ยนหม้อเพราะว่ามันใหญ่เกินบางทีแบบ
ถ้วยถ้วยถ้วย
ถ้วยแหละ
เออ
มันใหญ่เกินบางทีมันกินลำบาก กว่าจะซดน้ำได้อีกผมก็เลยให้แม่ไปใส่ถ้วยนี้มาตามจริงอ่ะใช้ถ้วยใหญ่ที่สุดเลยนะ
เออ นี่ถ้วยใหญ่เลยทุกคนดูนี่ยังมีเต็มหม้อเลยนะทุกคนนี่นะ
ผมก็เลยบอกว่าให้แม่ใช้ถ้วยนี้ดีกว่าสดง่าย เห็นไหมน้ำมันเต็มกว่า เนี่ยง่ายกว่ากันเยอะ ขอต่อเลย
จะได้ซดน้ำใช่ไหมรู้เลย
ครับ
ฮะ
เปื่อยไม่เปื่อยก็เขาก็ลูกอ่ะ
เออ
ดูดิ
ฟันหักฟันหัก
ไม่ครับเนี่ย
เหรอนึกว่าฟันหัก
เห็นไหม ผมกัดไอ้ตรงนี้ไปอ่ะกระดูกมันอ่ะ
เออไม่ว่าจะเอาไข่เนี่ย ใครอยากกินก็นี่นะทุกคนนี่ไข่ลอยฟ้านะคะทุกคน อันนี้ไข่ลอยฟ้านะคะทุกคน
เห็นมันลอยอยู่บนถ้วย ลอยฟ้า
นี่ไง นี่เป็นไงทุกคน
Okay.
นี่ เห็นมารีชอบมารีบอกกินไข่กินไข่แรงดีนะคะทุกคน
อืม ยังไม่ได้พูดเลยนะครับทุกคน
นี่ เอาทำไมจะไม่พูด
เดี๋ยวลองชิมไข่ละไอ้บนสวรรค์หน่อย
ไข่ลอยฟ้า
อ๋อไข่ลอยฟ้า
ไปทุกคนไปค่ะ
อืม
อุ้ยตาย
อืม อร่อยอ่ะ ดู กินกับน้ำซุปนะ
อร่อยมากเลย อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
เปรี้ยวปี๊ดเลยแม่
อันนี้คือแบบกินเข้าไปมันๆอยู่แล้ว
ใส่พริกด้วยใส่พริกด้วยมานี่มานี่มานี่ นี่เพื่อท่านผู้ชมทุกคน
โอ้แม่ไม่เอาแม่
เอา ให้เม็ดหนึ่งอ่ะเม็ดหนึ่งพริกแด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 ง ท่านผู้ชม
แม่รักลูกเนาะ
รักมาก นายไปทวนดูดู ว้ายจริงๆเลย
เป็นไงเธอ
เป็นไงทำงี้สิ
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
เสียงกันหวยหวนลูกชายก็โอ้ยเนาะ
ทำเองก็ได้เนาะลุงนี้ทำกินมาอยู่บ้านก็ดีไม่ต้องไปสั่ง
เอ้ย
ตั้งแบบสั่งแก๊ปมาตั้งแบบ300กว่าบาท399 XL อะไรไม่รู้
เล้งซื้อเล้งมาจาก2 โลมารีถ้าอยากกินแบบกระดูกอ่อน
ได้น้อยกว่านี้อีกทำซื้อเอาอ่ะ
กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนมาก็ซื้อมาต้ม ก็วิธีทำก็ทำเหมือนแม่แหม่มที่ทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะคะเอาไปทำตามได้รับรองว่า เสด็จเสดวแก้วอร่อย
อร่อยมาก
จะบอกใครเลย
อิ่มเร็วนะเล้งอ่ะเนาะ
อืม
อิ่มเร็วมาก
ก็อิ่มแล้วเนี่ย
เมนูอะไรครับเนี่ย
เยอะเล้งฝีมือแม่ผม
เอาไม่มีไม่มีเหล้าเหรอ
คุณลองเลย ไม่มี คลิปนี้ไม่มีเหล้านะครับ อันนี้คุณก็ถามหาอย่างเดียวเลย
นะดีเธอไปดูตั้งตรงกลางตั้งตรงกลาง
อ่า ได้เลยฮะ
ดีทานได้เชื่อแม่เพราะว่ามันไม่เผ็ดเหมือนส้มตำ
อ่าโอเคครับได้
ลองชิมให้เด็กดู
<laughs> แล้วเราซดแล้วก็จะกลมกล่อมถูกไหมเป็นไง
อืม โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยอยู่แล้วอันนี้ดีทานได้เพราะว่าไม่เผ็ด
อร่อยจริงอร่อยจริงไม่เผ็ดด้วยอันนี้
อืม
สงสารคนเจ๊กคนจีนทุกคน มาทีไรก็แต่นี่มาเชือดแล้วก็ร้องไห้กลับบ้านน้ำหูน้ำตาไหล
อืม อืม
เผ็ด
อันนี้ไข่เป็ดแล้วแม่
ไข่เป็ดลูก
ลองใหม่ไข่เป็ดแต่สีมันต้องเป็นสีส้มเนาะสีแดงๆโอ้โห
ไง
อืม
เยอะมาก
ซดน้ำสักหน่อยดิ ไปซดน้ำอร่อยลูก
ได้ไหมน้ำ
ไม่เผ็ด
อร่อยเปรี้ยวด้วยชอบเปรี้ยว
นี่ กินได้ เป็นไงทุกคน
ใช้มือได้เลยใช้มือได้เลยซ่อมมันอาจจะพังถ้าคุณไปทำอย่างนั้นนะ
อ๋อเหรอ
คุณใช้มือ
ไม่เป็นไร เราใช้มือนี่แหละอีสาน
ใช่
ทำคลิปกับแม่ ต้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ่า
เนาะทุกคนกินมือโอ้อีสานห้องแซ่บ เป็นไงล่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเอ้ยคลิปต่อไปต้องไปล่าปลากับแม่ละ
เต็ม10 ให้เท่าไหร่ ใช่เหรอ
ให้แม่พาไปล่าปลา
เอาผมไปดำนาด้วยได้ไหมล่ะแต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอ้ยคุณไม่เป็นจริงอ่ะ
เป็นไม่เป็นจริงผมว่ายน้ำไม่เป็น
คลิปต่อไปมารีกะดี้อยากให้แม่ทำคลิปอะไรให้กินกะท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันให้ทำคลิปอะไรดี
ได้ฮะ
อยากไปถ่ายข้างนอกให้แสงแบบคนดูคนสวยๆบรรยากาศแบบทุ่งนาเหมือนแต่ก่อน
สลัวสลัวหน่อยเนาะ
ไม่
ใช่
ตอนนี้มันฝนมันตกไง
เข้าใจ
อ่าใช่ใช่ฝนตก
แล้วก็ อยากทำเมนูอะไรนะ
อะไรวะ
เอาแบบบ้านๆให้แม่ตำส้มตำให้ดู
รัก
หนึ่งแล้วก็ทำลาบหมูสุก
อ่า
ลาบหมูสุกแล้วก็ข้าวเหนียวที่แม่เพิ่งทำร้อนๆมา
นั่นใช่ไหม
อยากกินแบบ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างแบบ
อ่า
ชิวๆเนาะ
แบบบ้านนอกใช่ไหมอยู่ตามทุ่งนาใช่ไหมข้าวเหนียว
ใช่ หนูเห็นบางคลิป
ตำบักหุ่งเนาะข้าวเหนียวตำบักหุ่งอย่างนี้เนาะไก่ย่างมารีอยากกินแบบได้ฟินแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ให้ แม่ทำให้ดูเลยนะ ลาบหมูสุก
อ่า
ข้าวเหนียว
เออ
ส้มตำ
อืม
ไก่ย่างสักสองอันแค่นั้นพอ
เออ อะไรสองอัน
ไก่สอง
เขาเรียกสองตัว
ไม่ใช่สองตัว
สองไม้
สองไม้
อ๋
อ๋อ
ชิว
อ
สอนหมักด้วยสอนน้องๆหมักด้วย
ๆ
อย่างนั้นก็ได้โอเคจัดไปนะคะคลิปหน้าเราจะไปหาทำกลางทุ่งนาอีสานบ้านเฮาเนาะมารีเนาะ
อ่าสูตรไก่ย่างสูตรไก่ย่าง
ครับผม
มารีอยากได้ฟินได้ feel แบบนั้นเดี๋ยวแม่แหม่มก็ดิจัดให้ก็ดี
เพราะมันมีคนทำแบบโอ้โหน่ากินจัดเลยแบบ
อย่าบอกนะไปอยู่กลางทุ่งนาแล้วตกคันแท่หน้า
ไม่ใช่ทุ่งนาอันนี้หนูให้ไปทำอยู่ตรงนี้เลยที่เดิมอะครับคนดูที่ผมชอบไปทำสมัยก่อน
อ๋อตรงลานตรงลานนะตรงลาน
ลานในตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ชิวๆ
บรรยากาศดีเนาะมารีเนาะ
เราต้องใส่ชุดด้วยไหมใส่ชุดด้วยไหมเปลี่ยนชุดด้วยไหม
ใช่ ไม่ต้องเปลี่ยน
ชุดไหนไปทำอะไรลูก
ให้ไม่ได้ feel ครับชุดอยู่นาทุ่งนาอะไรเงี้ย
แต่พวก PR มานั่งข้างๆไงแล้วแบบ
เออเอ้ย
นั่น
อันนี้ดีอยู่อันนี้ดีแล้วก็เปิดเหล้าเลีย
โอ้ยพี่อาเขาต้องนุ่งน้อยห่มน้อยเข้าไปอีสานเราต้องใส่แบบผ้าถุงอย่างสั่นใส่หมวก
อ่า อ่า
ดำหน้าไปอย่างสั่น
ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องครัวแม่แหม่มครัวแม่แหม่มกะดีซุน
ใช่ ฮะครัวอะไรนะ
ครัวแม่แหม่ม
อ๋อไม่ได้ยินว่าครัวอี
อ่า
นะครับ
โอเคค่ะ
ลองไปดู
ใช่
เนาะ
แค่นี้แหละกดไลค์ด้วยนะ
ครับ
กด
แล้ว
ก็ถ้าอยากให้ออกคลิปบ่อยๆคลิปนี้ถ้าแสนวิวจะออกคลิปบ่อยๆกัน
ไลค์
ใช่
เลย
แสนวิวเร็วเมื่อไหร่ <laughs> แสนวิวเร็วเมื่อไหร่ก็ทำคลิปออกเร็วเมื่อนั้น
ใช่
เดี๋ยวก็จะแสน sub แล้วเนาะมารีเนาะ
ใช่ครับอีก
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าแสน
7,000เอง
sub แม่แหม่มก็จะ มาฉลองดีไหม
อ่า
นี่
ดีครับ
ฉลองให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ฉลองกับมารีกับดี้แล้วก็น้องนุ
อ่า
ให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันว่าแม่แหม่มถึงแสน sub แล้ว
อ่า
ฉลองกันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
แบบว่ายกเหล้าปุ๊บแล้วก็แบบเต้นโชว์เด็กอะเฮ้บเฮ้บ
อ่า แล้วก็กินคาโคงไหม
เออแล้วก็กินแบบพวกอย่างเงี้ยเฮ้บเฮ้บเฮ้บ
วัวกินคาโคง
นั่นเห็นไหมเฮิบเฮิบอันเฮิบเฮิบอย่างเงี้ยมารีชอบเฮิบเฮิบเนี่ย
หยอกหยอกครับ
จ้า
ไปแล้วนะครับคนดู
สำหรับคลิปนี้เนาะลาท่านผู้ชมทุกคนเนาะไปซะสวัสดีค่ะลาแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย